สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับ ซื้อมาวันนี้นะครับ เครื่องโกนหนวด Xiaomi นะครับ S500 นะครับ ซื้อมาในราคา 1,299 บาทนะครับ ที่ร้าน Xiaomi สกลนครนะครับ นะครับ อันนี้ของแถมนะครับ อันนี้ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในนะครับ อันนี้ผมเปิดแล้วนะครับ แต่จะเปิดให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองโกนดูแล้วนะครับ โอเคมากเลยนะครับ คุ้มค่าสมราคานะครับ รู้งี้ซื้อมานานแล้วนะครับ อันนี้ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องไม่รู้จะชัดไหมนะครับ ไม่มีที่วางกล้อง นี่ครับ แกะออกกล่องนะครับ อุปกรณ์นะครับ จะมีคู่มือนะครับ คู่มือไม่มีภาษาไทยนะครับ มีแต่ภาษาอื่นๆ สายชาร์จ Type C นะครับไม่รู้จะเห็นไหมนะครับ แล้วก็แปรงนะครับ แปรงไว้ทำความสะอาดขนนะครับ นี่ครับ มีเท่านี้นะครับ อันนี้แกะนะครับ แกะได้ นะครับ อันนี้ข้อดีมันนะครับ มันไปตามอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็ยืดหยุ่นได้ด้วยนะครับ เหมาะกับผิวหน้านะครับ ดูนะครับ จะเปิดเครื่องให้ดู ไม่ชัดเท่าไหร่ นี่ครับ เปิดเครื่องนะครับ จะมีสถานะนะครับ ความแรงนะครับ ปรับได้2ระดับนะครับ เปิด กดแช่ไว้ประมาณ3นาที นะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับนี่ แล้วก็เอามาโกนเลยนะครับ อันนี้ผมลองโกนแล้วนะครับ โอเคมากนะครับ หน้าเนียนปิ๊บนะครับ นะครับ ลุยซื้อมานานแล้วนะครับ นะโอเคครับ ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ลองซื้อมาใช้นะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แต่ใช้แล้วได้ผลก็เลย เอามารีวิวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ